ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็พามาเยี่ยมชมนะคะ พิพิธภัณฑ์นะคะ Telemark Museum นะคะ ที่เมืองของพ่อใหญ่เนี่ยค่ะเมืองสกีเอนนะคะอยู่อยู่สกีเอนนะคะ ตอนนี้เขาก็จะ พาชมนะคะเดินชมอันนี้สวน อ่า สวนสาธารณะ นะคะที่สามารถที่จะมาย่างได้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะแห่งหนึ่งของเมืองสกีเอนนะคะนี่อันนี้ก็คือทิวลิปนะคะอย่างบานบานเทียนะคะนี่เป็นสีเหลืองอ่อนๆค่ะก็บานอยู่หน่อยนึงนะคะอยู่ข้างหุ้นอันนี้ก็จะเป็นสีออกสีส้มๆนะคะ อย่างบานบานนะคะพ่อใหญ่บอกว่าอีกประมาณ สองสาม สัปดาห์นะคะก็อีบานเต็มนะคะ นี่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ อ่าเราก็ ตอนนี้นะคะไอ้ตรงตึกที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะก็บ่เปิดนะคะมื้อนี้แต่เราสามารถย่างเข้ามาชมสวนนี้ได้อยู่นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อีพาไปเบิ้งนะคะ บ้านของ ชาวบ้านนะคะในสมัยสองร้อยปีสามร้อยปีที่แล้วบ้านที่เขา มาสร้างไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ นี่นี่ค่ะนี่ก็จะมีอายุประมาณสองร้อย สามร้อยปีนะคะเป็นบ้านของ ชาวนอร์เวย์นะคะนี่ ก็อีมีหญ้าที่ปกคลุมอยู่ทางหลังคานะคะ ถ้าเป็นบ้านแบบนี้ก็อีมีชื่อเสียงนะคะ นี่ค่ะส่วนใหญ่บ้านที่เป็น อ่า บ้านที่ เป็นบ้านพักร้อนนะคะก็อีมีหญ้าอยู่หลังคาแบบนี้นะคะก็อีมีชื่อเสียงนะคะอันนี้ก็คือ บ้านสมัยสองร้อยปีสามร้อยปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ไทยเลยก็อยู่
Ah, you look
พิพิธภัณฑ์นะคะ
very old,
Yeah.
from five hundred years
Yes,
old.
yes. Oh, five hundred years. อันนี้คือมีอายุประมาณ ห้าร้อยปี ห้าร้อยปีที่แล้วนะคะ
Farmhouse.
อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็ลักษณะบ้านก็เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อ สามสี่ร้อยปีที่แล้วนะคะ ชาวนอร์เวย์ก็อีสร้างบ้านเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้มีชื่อว่า เทเลมาร์กนะคะ Museum นะคะ อยู่เมืองสกีเอนนะคะ ที่เมืองที่พ่อใหญ่อาศัยอยู่นะคะนี่ไทยเลยก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ อันนี้มีอายุกี่ปี อันนี้ก็ก็คือกันนะคะ อันนี้น้อยอายุน้อยกว่านะคะ สิบปี สิบปี จากหลังแรกนะคะ แต่ตรงตึกทางนี้นะคะกระบหันเปิดเทือนะคะ มื้อนี้ปิดนะคะ มื้อนี้วันจันทร์นะคะ มื้อนี้วันที่สองพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวไทยเลยก็อีกกลับวันที่สี่พฤษภาคมแล้วค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็เลยพามาเบิงอ่าพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่อยู่เมืองของพ่อใหญ่นี่ค่ะ ตอนนี้ทิวลิปนะคะ ก็ยังบ่ทันบานแท้เทียนะคะ อีกสองสัปดาห์ก็คงจะบานเต็มส่วนนะคะ นี่เป็นบ้านสมัยเก่านะคะ สมัยสองร้อยสามร้อยปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เขาเขาสร้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าใส่ต้นไม้ทั้งต้นเลยนะคะ มาเป็นผนัง เป็นฝ้าผนังพ่อใหญ่ไม่ได้อยู่ในเมืองตัวสกีเอนแท้นะคะ ก็อยู่นอกๆเมือง มื้อนี้ก็อากาศสิบองศานะคะ ก็เย็นๆอยู่ค่ะ ตอนนี้ประมาณสิบโมงนะคะ สิบองศา นี่ อันนี้ก็กำลังจะแตกใบนะคะ ก็ไม่รู้ว่าต้นยังคือกัน
How they get the water
อ๋อ
from uh,
อ๋อ อันนี้ก็คล้ายๆเป็นน้ำบาดาลนะคะ อันนี้น้ำบาดาล น้ำบาดาลของนอร์เวย์นะคะ มื้อนี้มีแสงแดดนะคะ แดดดีค่ะมื้อนี้ เมื่อวานไทยเลยไปเก็บดอกฟันสิงโตมานะคะ ก็ได้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งบานนะคะ ก็อีกประมาณอาทิตย์นึงนะคะ จะบานเต็มเลยค่ะ ถ้าตรงใดที่แบบว่ามีแสงแดดจัดๆนะคะ เขาก็จะบานไว้นะคะ แต่พื้นที่ที่ไทยเลยเคยไปเก็บเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ก็บานบานแท้เทือนะคะ เพราะว่าอากาศก็กำลังดีขึ้น ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็คงจะบานเต็มไปหมดนะคะ นี่พวกนี้ก็สามารถที่จะมาเดินออกกำลังกายได้นะคะ ก็เขาก็เปิด ให้ มาเดินออกกำลังกายได้นะคะ ใน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ดอกไม้ก็คงจะ เต็มสวนนะคะ ก็คงจะสวยงามกว่านี้นะคะ เพราะว่าอากาศเพิ่งจะ อุ่นขึ้นนะคะ ยามมื้อแลงก็บ่ายๆก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศานะคะ แต่ตอนนี้ก็ สิบ องศาก็ เย็นๆได้นะคะ อันนี้ก็บ่ทันบานแท้เทื่อนะคะ อ๋อ มีเป็ดอยู่สามตัวค่ะ เป็ดสีขาวอยู่สามตัว ก็มีหนองน้ำให้เป็ดเล่นน้ำพร้อมค่ะ ก็มีเด็กน้อยอนุบาลนะคะ มาทัศนศึกษานะคะ ส่วนใหญ่เด็กน้อยอนุบาล ของนอร์เวย์นะคะ ก็อี ทัศนศึกษาตามพิพิธภัณฑ์นะคะ นี่น่ารักมากเลย เด็กน้อยฝรั่งนะคะ ตาหัก นี่ ใบไม้ก็กำลังเริ่มเขียวแล้วค่ะ ตอนนี้นอร์เวย์เริ่มมีสีเขียวละ เพราะว่า ต้นไม้ใบไม้ก็แตกละนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งทิวลิปนะคะ อันนี้จะจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ อันนี้ บานได้แล้วนะคะ นี่ อันนี้ทิวลิป อันนี้งามค่ะ ดอกงามมาก เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย นะคะ สวย นี่ กำลังบานก็มี ตูมก็มีนะคะ แต่บ้งนี้นะคะ บานไล่ก็มู บานไล่ก็หกบ้งนะคะ นี่ นะคะ ก็จะมี บ้านนะคะ บ้านที่ เขาสร้างไว้สำหรับ เอ่อสำหรับนอร์เวย์นะคะ สมัยก่อนนะคะ เมื่อ สามสี่ร้อย ปีที่แล้วนะคะ ลักษณะบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ที่ที่เราเห็นอยู่นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ตรงทางหน้าไทยเลยนั่นนะคะก็อีเป็นคล้ายๆกับอ่าบ้านที่เก็บอาหารนะคะของชาวนอร์เวย์นะคะ นี่ก็คล้ายๆกับเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นของนอร์เวย์ค่ะเขาก็อีสร้างแบบนี้นะคะสำหรับเก็บอาหารนะคะนี่ค่ะ อันนี้ใช้สำหรับเก็บอาหารนะคะนี่นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะบ้านอีกแบบหนึ่งนะคะ โอ้อันนี้เก่าแก่มากนะคะ
Living, it's a place for people living.
อ๋อยะแล้วก็อันนี้ก็อีเป็นฟาร์มนะคะ นี่ ฟาร์มที่ใช้สำหรับ
This may be for
เอาสัตว์เลี้ยงไว้นะคะ
taking take grass inside.
แล้วก็เอาหญ้าไว้ในนี้นะคะ เอาสัตว์เลี้ยงไว้ข้างในนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวนะคะ อย่างเช่นวัวนะคะ หน้าหนาวเขาก็จะเก็บไว้ในฟาร์มนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะฟาร์มเก่านะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ
Have uh, one for grass, one for corn.
ย่าอันนี้ก็จะเก็บหญ้านะคะ แล้วก็เอาสัตว์ไว้ข้างในนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวนะคะ สัตว์ก็ต้องอยู่ในฟาร์มนะคะ อันนั้นก็เป็นเสมือนตู้เย็นนะคะ สมัยก่อนนะคะ เขาก็จะเก็บอาหารไว้ไว้บ้านหลังไว้คล้ายๆบ้านนะคะ จะเป็นที่เก็บอาหารนะคะของชาวนอร์เวย์ค่ะ
Uh, <laughs> yeah, it, it's it's for keep the food.
อ๋อ อันนี้ค่ะบอกว่าเก็บอาหารนะคะ อันนี้เป็นเป็นบ้านสำหรับเก็บอาหารหรือว่าเปรียบเสมือนกับตู้เย็นนะคะ
This may be one thousand year old.
อ๋อ อันนี้มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีนะคะ อันนี้ค่ะ นี่ที่เก็บอาหารนะคะ ก็ตอนนี้ก็ลงเรือให้เบิงอยู่นะคะ ตามบ้านแต่ละหลังนะคะ ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ตามที่ไทยเลยไปเมืองต่างๆนะคะ ก็ระหว่างทางก็จะเห็นอยู่นะคะ บ้านบางหลังเขาก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ เก็บที่เก็บอาหารแบบนี้นะคะ ก็จะมีลงเรือให้เห็นอยู่นะคะ อันนี้ก็อายุประมาณ หนึ่งพัน ปีนะคะ นี่เราอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นเมืองนะคะสกีเอนนะคะ นี่เป็นเมืองของที่พ่อใหญ่อยู่นะคะนี่ค่ะ
Here we have a very nice view of Skien city.
Yeah yes อันนี้เป็นเมืองของสกีเอนนะคะพ่อใหญ่อยู่รอบอยู่รอบนอกค่ะ ก็ขับมานี่ก็ประมาณใช้แบบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ฮอดแล้วค่ะวงพ่อใหญ่อยู่กับบ่ค่อยวุ่นวายเป็นไรนะคะ อันนี้คือเป็นตัวเมืองของสกีเอนเลยนะคะเดี๋ยวไทยเลยก็ได้กลับเมืองไทยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เราก็มาทำคลิปนะคะ เก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะนี่ค่ะ นี่เป็นเป็นวิวที่สวยมากนะคะ ของเมืองสกีเอนนะคะนี่สามารถมองเห็นเมืองนะคะ เมืองสกีเอนเลยนะคะนี่เพราะว่าอยู่ทางนี้ก็จะสูงหน่อยนะคะ
Here you have those boat
แล้วก็อี
go go up in the river.
แล้วก็อีมีเรือนะคะ มีแม่น้ำนะคะ ตัวนี้เป็นในเมืองนะคะ ในเมืองของสกีเอนนะคะ ก็เป็นเมืองบ่ค่อยใหญ่หลายนะคะ เมืองสกีเอนนะคะ ถ้าใหญ่เป็นลำดับหนึ่งก็เป็นออสโลนะคะ ลำดับสองก็เป็นดราเมนนะคะ ลำดับสามก็เป็นทอนไฮนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้เราก็พามาเบิงพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่ชื่อว่าเทเลมาร์กนะคะ Museum นะคะ ที่อยู่เมืองสกีเอนเนี่ยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลย น้องมาม่าน้องฟอร์จูนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ที่เมืองไทยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ